คุณผู้ชมคะไปกันต่อมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
ให้ครบบาท
อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์นี่เคยได้ยินไหมถ้าคุณเคยได้ยินอ่าคุณไม่ใช่เด็กแล้วเออนะคำคำนี้แต่ว่าใช้ได้ดีทุกยุคทุกสมัยคุณผู้ชมค่ะยิ่งตอนที่เศรษฐกิจแบบมันตกสะเก็ดแบบนี้มันแบบว่ามือก่ายหน้าผากกันยกใหญ่ต้องยิ่งประหยัดค่ะ
อ๋อ อุ๊ยเด็กๆเก้าศูนย์เออ ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยได้เห็นคุณก็จะได้เห็นกันนี่แหละค่ะอย่างอดีตนักแสดงหนุ่มแต๊งค์พงศกรนะเป็นถึงลูกอดีตรัฐมนตรีอ่ะคุณกรณ์
อืม
จาติกวณิชนะคุณพ่อนะ
เออค่ะ
ก็ยังผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหมูทอดนี่นะคะพี่แจ๊กกะรีนตามไปเปิดใจหนุ่มแต๊งค์ถึงบ้านเลยค่ะเจ้าตัวบอกว่าเพิ่งขายมาได้สองวัน
อืม วันที่สัมภาษณ์
ทำเองหมดทุกอย่างเลยไปตั้งแต่เดินเลือกซื้อของอ่ะคุณทอดเองแพ็คเองส่งเองอีกต่างหากเออหนุ่มแต๊งค์บอกว่ายุคนี้ทำอะไรได้ก็ต้องทำไม่ใช่ว่าเออเกิดมาเป็นลูกคนรวยแล้วจะนอนอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านไม่ได้นะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าหลายคนมองว่าเอ๊ะจะตกอับอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไรเศรษฐกิจเงินทองในครอบครัวหรือเปล่า
โอ้โฮแต่น่าคิดนะ เออ ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแค่อยากจะหารายได้เสริมค่ะเพราะว่าหมูทอดก้อนแบบนี้จำมาจากสูตรคุณย่า
อืม
แล้วพอยิ่งมาทำธุรกิจยิ่งทำให้หนุ่มแต๊งค์นี่นะรู้คุณค่าของเงินมากๆแต๊งค์บอกเลยว่าอุ้ยพี่แต่ละบาทเนี่ยกว่าจะหามาได้มันมีคุณค่าจริงๆค่ะ
อืม
ไปฟังเสียงพ่อค้ามือใหม่สู้วิกฤตเศรษฐกิจกันหน่อยจ้า
เศรษฐกิจมันไม่ดีใช่
ค่ะ
หลายคนน่ะเห็นชื่อเห็นชื่อผมอะไรเงี้ยก็มีชื่อคาดหน้าผากอยู่แล้วว่าเป็นลูกใครหรืออะไรยังไง <laughs> ถูกไหม
เออ ค่ะใช่แบบว่าอา พูดง่าย ๆ บ้านรวย
อ่าบ้านมีสตังค์บ้านบ้านไม่ลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากทำอะไรที่เหมือนกับ
อา เออ
เพื่อเป็นของเราเองอะเนาะเพิ่งเปิดมาสองวันเองครับ
อา ก็ อ้าว สอง วันเองเหรอ?
สองวันเอง
ค่ะ
วันนี้วันที่สองก็หัวฟูอยู่เลย
<chuckles> มี
ทอดเองชั่งเองเรียก
อา
ส่งเองหมดเลยครับพอเราได้ลองไปเดินแบบไปเดินตลาดไปเดินจ่ายของสดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าแบบ
เนี่ย อา อืม
เฮ้ยกาแฟที่เรากินในห้างก็แก้วหนึ่งเนี่ย
เออ
มันเท่ากับเราต้องขายหมูกี่กล่องกี่กล่องกำไรที่เราได้จากการขายข้าวแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยบางทีซื้อกาแฟแก้วเดียวหมดแหละ
เออ ค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมมีสลึงคึง
ค่ะ
พึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เกลี้ยง มันไม่มีแล้วนะ ที่เขาบอกเนี่ย
เออ ค่ะ
คือแต๊งเข้าไปแบบว่าไป แต่เขาเลยช็อปปิงเองจับจ่ายเออ
หมูก้อนทอดเขากี่บาทนะอยากซื้อจัง
ก็ลองดูใน
เออ
ไลน์ แอดของเขาได้
นี่
เออคืออย่างงี้
ขอไลน์ได้ไหมคะจะซื้อหมูก้อน <laughs>
ได้ เขาก็ลูกหนึ่งแล้วนะไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะแซวแซว
แซวเล่นแซวเล่น แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมมันจะได้เห็นคุณค่าของการใช้เงินเพราะว่าแต่ละบาทเนี่ยมีค่าจริง
ค่ะ อืม จริงจริง
ขนาดลูกคนรวยเขายังมาทำแบบนี้เลยอ่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วเราเป็นใครแจ๊กกะลีนหาอะไรขายกันดีวันนี้
อืม เราแจกรอยยิ้ม ขายความสนุก
เอออ่ะสู้ชีวิตก็ดีกันแล้วคุณผู้ชมค่ะสู้ต่อไป
ค่ะ